สวัสดีครับ ขอเปิดคลิปเลยแล้วกัน เผื่อบางคนจะสงสัยว่าผมทำขิงที่ไหนใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เลยจะให้ทุกคนเดาโดยการมองรอบๆนะ ฝั่งนี้ก็คือขิงที่ปลูกนะครับ แล้วก็ข้างไกลนู่นก็เป็นคนที่มาปลูกด้วยกัน ดูดีแต่ละภูเขา คือแบบเต็มไปด้วยขิงอะครับ เขียวๆเต็มไปหมด แปลกเนาะ ดูดี โคตรเท่ แล้วผมมีอะไรให้ดู ดูให้ดีนะ ทุกคนเห็นอะไร การลม ใช่ แสดงว่าผมอยู่ที่ไหนอะเดาเอานะ ก็เผื่อบางคนจะสงสัยว่า แล้วถ้ามาทำไร่อย่างนี้มันทำแล้วนอนหรือว่าทำกลับบ้าน อันนี้ แล้วผมจะพาไปดูที่นอน นี่นะครับที่นอน มันเป็นเหมือนเรียกว่าอะไร กระท่อมหรือว่ากระต๊อบเล็กๆ นี่กระต๊อบผมอยู่นี่ กระต๊อบนี้เลย น่าอยู่ เนาะนี่นะครับ เนื่องจากเพื่อนผมอยากดู ว่ามันปลูกแล้วมันเยอะไหม เบิงเบิงไม่ค่อยเยอะเนาะ